นะครับทั้งพรกฉุกเฉินที่กำลังประกาศอยู่ตอนนี้นะครับและกฎอัยการศึกที่ทหารก็ทำหน้าที่ 100% การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ ทหารเข้าไปดำเนินการนำโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยราชเลขาสำนักพระราชวังลงมาเองอนุทินก็ค่อนข้างจะเครียดเพราะตัวเองนั้นทำงานล้มเหลวนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ทางการเมือง ผมเรียนหุ้นส่วนนะสถานการณ์การเมืองตอนนี้ไม่ปกตินะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
มารถเข้ามาทำงานตั้งแต่ไม่มีแผนบริหารจัดการ
<laughs> นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ไงเขาลงไปคนแรกเลย ลงไปถึงก่อนผมอีก ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ คุณธรรมนัสเนี่ยลงไปเนี่ย เขา ท่านไปพร้อมกับท่านอธิบดีกรมชลประทานและท่านก็ทิ้งอธิบดีกรมชลประทานให้บัญชาการเรื่องของการระบายน้ำอยู่ในพื้นที่ป่านี้ยังไม่ได้กลับมาเลยมั้ง นะครับผมก็ได้พบกับ ท่านอธิบดีกรมชลประทานก็นั่งหารือกันในค่ำวันเสาร์ตั้งนาน
วันที่ท่านนายกประชุมเนี่ยตัวร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ที่ไหน
ที่เชียงใหม่วันที่ประชุมเมื่อวาน
ผมประชุมที่ไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานคนก็บอกว่าควรจะอยู่ในพื้นที่
ควรจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเป็นผู้บัญชาการ
เมื่อวานท่านไปแล้วท่านโทรมารายงานบอกว่าเครื่องบินลงไม่ได้ไงครับ นะครับท่านไปอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ที่ไหนผมไม่ทราบแต่ขณะที่ผม ได้คุยกับท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่าน จะรีบลงไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเหมือนกับฟ้าปิดแล้วก็มีสภาพอากาศ ตอนที่ผมอยู่เสาร์อาทิตย์นี่ก็หนักนะผมก็ยังนั่งคิดว่าเครื่องผมจะขึ้นได้หรือเปล่าก็ถามนักบิน กองทัพอากาศก็ถามเขา น้องไม่ต้องกังวลนะถ้าจะค้างถ้าพี่ค้างได้นะถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือขึ้นไม่ได้เขาก็บอกได้คือ เราก็ต้องเชื่อนักบินเราจะไปสั่งเองไม่ได้นะครับ
อำนาจระหว่างสองคนนี้จะไม่ขี่กันใช่ไหมคะหมายถึงใครก็สั่งการได้
อำนาจของใครครับ
ระหว่าง
อ๋อ ไม่ซ้ำซ้อนนะ ตัวท่านธรรมนัสหรือว่าผมหรือว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆเอายกตัวอย่างรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ที่เกี่ยวข้องอ่ะนะ ก็สามารถที่จะสั่งงานในกระทรวงของนั้นของท่านได้แล้วก็สั่งให้ข้าราชการทุกคนให้ความร่วมมือกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับทำงานด้วยกันเมื่อกี้ก็ประชุมด้วยกันนะครับท่านธรรมนัส ท่านพลเอกณัฐพลท่านผบ.สส ผบ.เหล่าทัพผมก็นั่งกันอยู่ในที่ประชุมทั้งหมด นะครับไม่มีใครมาแย่งอำนาจกัน ในการสั่งการเรื่องพวกนี้
เนี่ยถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากเลยครับคุณสมพร
ครับ
ว่าโอ้โหนายกนี่อยู่บนที่สูงแล้วแจกอาหารขอโทษนะฮะบางท่านบอกไปเปรียบกับสวนสัตว์อย่างนี้เลยฮะในโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันระอุมากเลยคุณสมพรภาพนี้
คือผมว่าณขณะนี้นี่ก็เป็นบทเรียนของคุณอนุทินเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าทุกอย่างเนี่ยในอารมณ์ท่ามกลางความสูญเสียโดยเฉพาะยุคปัจจุบันภาพไปทันทีนั้น
อืม
นะครับแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเวลา คือคนที่เป็นนักการเมืองเวลาลงเครื่องเหมือนคนตาบอด
อืม
กลไกรัฐเนี่ยชอบจัดแบบเนี้ย
อ่า
นะครับจัดแบบเนี้ยนะครับพอลงเครื่องเนี่ยนะครับกลายเป็นคนไม่รู้
มาต้อนรับ
มาต้อนรับไอ้ขึ้นรถท่าทางแบบเนี้ยแต่ถ้าคนมันคิดเป็นนะครับคือนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีชุดของตัวเองล่วงหน้าไปเหมือนกันนะ
อืม อืม ครับ
จะต้องไปสั่งกลไกจังหวัดอย่าหนึ่ง
อย่านะ
อย่าให้คนมารอต้อนรับกลไกต่างๆให้ไปทำหน้าที่นะ
อืม
และเอาเรียบง่ายที่สุดและนี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเห็นไหมคือผมว่านี่นะครับ
ครับ
คือนักการเมืองเวลาพอลงเครื่องเหมือนคนตาบอดหมด
อืม ครับ
เนี่ยวันนี้ก็มาเจอกันอีกจนได้แต่ว่ามาที่ขณะที่เวลาคนที่เขากำลังเดือดร้อนอันแสนสาหัส
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่านะครับเขาคงจะได้ซึมซับบทเรียนวันนี้เหมือนกัน
ครับ
คือหมายความว่าลงในจุดที่ในลักษณะที่ มองแล้วมันก็สบายใจ
อืม
นะครับการเมืองมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเขาก็ไม่ได้เจตนานะ
ครับ
บางทีคนไกลจังหวัดก็จับขึ้นรถ
อืม
อ่า
เอาของมาเอารองวางส่งนะครับจะโดดลงรถก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวจะไปนู่นไปมันเห็นไหมทีนี้มันสำคัญการมันก็บริหารการจัดการมันต้องออกแบบแม้กระทั่งการแสดงความรู้สึก
ครับ อืม อืม
คือการเมืองเนี่ยครับมันต้องแก้ไข ทั้งกายและใจ
ครับ
นะครับส่วนที่แก้ภาษากายก็กายใจก็ใจเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าอะไรที่ไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนเนี่ย
อืม ครับ
นะครับต้องระมัดระวังขั้นสูงสุด
ได้ เซ็นเซอร์ซึ่งกันและกันความหมายก็คือเป็นเซ็นเซอร์ซึ่งกันและกัน เรือรถเป็นเซ็นเซอร์ให้อากาศอากาศเป็นเซ็นเซอร์ให้ เรือและรถนะครับแล้วช่วยเหลือกัน ทำงานในลักษณะแบบนี้ โดยกิจหลักเอาคนเปราะบางออกกิจรองเอาอาหารและ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ต่อไปครับอีกประเด็นหนึ่ง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนะครับขอให้มอบภารกิจกับอากาศยานที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเจ็บได้คืออากาศยานที่มี อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับติดตั้งและก็มีเตียงพยาบาลบนอากาศยานหรือ ที่ มีอุปกรณ์แสวงเครื่องบรรจุอยู่ใน อากาศยานที่ขอให้ประสานงานนะครับ ประสานงานและสนับสนุน นะครับ ในการที่จะให้ทางวิศวกรเขาเอา generator สำรองไปติดตั้ง บริเวณ cell site นะครับ มันจะทำให้การประสานงานและการแก้ไขปัญหาเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราใช้ระบบวิทยุใช้ระบบอื่นๆ เป็นระบบสำรองอยู่นะครับ ถ้าเราสามารถกู้ระบบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ สรุปก็คือหนึ่ง
ทุกคนคะคลิปนี้ในฐานะที่ใหม่เป็นคนหาดใหญ่คนนึงนะใหม่อยากจะสื่อสารถึงคนที่อยู่ภายนอกนะคะให้รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่นะคะ
ตอนนี้สภาพน้ำลดลงมาเยอะนะครับ ยังรับได้อีกมากมายนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ
ทุกคนหาดใหญ่มันเกิดน้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นคนหาดใหญ่อะเคยชินกับน้ำท่วมมากๆแต่เพราะว่ามันไม่เคยหนักขนาดนี้ไงคือถามว่าระดับน้ำเนี่ยมันสูงเท่ากับเมื่อประมาณแบบปี53หรือปี43ไหมแน่นอนว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเพราะการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพค่ะการบริหารจัดการที่เลินเล่อแล้วก็หวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวค่ะถามว่าทำไมใหม่พูดแบบนี้ทุกคน เทศบาลนครหาดใหญ่เป็นแหล่งข่าวที่ชาวบ้านเชื่อถือที่สุดค่ะทุกคนเนี่ยในหาดใหญ่เขาจะดูธงที่อยู่ตามคลองต่างๆตามเส้นคลองในหาดใหญ่อะค่ะแล้วคิดดูว่าครั้งนี้เนี่ยธงเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงภายในหลักชั่วโมงมันไม่มีใครตั้งตัวทันค่ะมันไม่มีใครอพยพออกมาทันแล้วถามว่าที่เราได้รับคำเตือนมาจากหน่วยงานต่างๆว่าให้อพยพชาวบ้านออกแต่อพยพออกมาแล้วไปอยู่ที่ไหนกันในเมื่อไม่มีการจัดตั้งศูนย์อพยพในเมื่อไม่มีการบอกตำแหน่งว่าต้องไปที่ไหนคนก็ไม่รู้จะไปที่ไหนค่ะเพราะฉะนั้นคือ มันมีหลายอย่างมากเลยทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เทศบาลอะได้รับข่าวการแจ้งเตือนอะจากปภ.อะมาตั้งแต่วันที่20เพราะว่าวันที่20พฤศจิกายนน่ะคือนครเริ่มท่วมแล้วแล้วก็ได้รับข่าวมาแล้วแต่เขาปิดข่าวค่ะ แล้วก็มิหนำซ้ำเนี่ยเมื่อมีหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามา ช่วยกระจายข่าวนี้อะค่ะที่เทศบาลไม่ยอมแจ้งคนน่ะเทศบาลก็ยังบอกเลยว่ามันเป็น fake news คือ ใครจะฟ้องก็ฟ้องแต่เรื่องเนี้ยใหม่จะพูด คือนาทีเนี้ยมันมีคนตายเยอะมากมันมีคนตายเกลื่อนเมืองมากยังไม่
ฝ่ายพลเรือน คนรับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่ออนุทินชาญวีรกุล ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ทีนี้มึงคิดว่ากูอ่ะจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มึงคิดว่าประชาชนจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มัวแต่ผัดข้าวอยู่ มัวแต่พาเมียไปออกงานเอาหน้าเอาตาอยู่ มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงเมียมึงหรอกเมียมึงอะเน่าจะไม่เหลืออะไรจะเน่าแล้ว มึงไปกอบกู้ประเทศชาติ กอบกู้หาดใหญ่กอบกู้สงขลากอบกู้อนาคตของชาตินะในชายแดน7จังหวัดของเขมรมึงยังไม่ได้ประสาทตาควายกลับคืนมาเลย มึงอย่าว่าแต่ว่าตารางเซนติเมตรเลยตอนนี้ตารางหลายกิโลเมตรมึงยังไม่ได้คืนมาเลยนะแล้วก็บ้านหนองจันหนองจีบ้านหนองยาแก้วยังไม่ได้คืนมาเหมือนกันยังไม่ได้หาอะไรคืนมาเนี่ย มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงแม่เมียมึงหรอกเมียมึงอะเน่าจะตายอยู่แล้ว มึงปล่อยให้เมียนายกเน่าไปเถอะกอบกู้ไม่ได้แล้ว มึงใส่ผ้าไหมพัตเตอร์เวิลอยู่นั่นแหละไป เมียก็มีมาตั้งหลายคนแล้วมึงไม่ใช่เมียมีเมียครั้งแรกเมียก็มีมาตั้ง 3-4 คนแล้วค่ะท่านนายกรัฐมนตรี เมียคนนี้ก็เมียคนที่2ที่3ที่4แล้วไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องไปแคร์มากหรอกดังนั้นเนี่ยนาทีนี้มึงจะไปผัดข้าวโชว์เมียอะไรล่ะมึงจะเอาเมียไปผัดข้าวโชว์อะไรล่ะนาทีนี้คือต้องบัญชาการ งานนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยต้องสั่งผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งมีทหารช่าง มีทหารทุกเหล่าทัพเนี่ยเขาต้องสั่งการตั้งแต่ต้นนี้เขาเพิ่งสั่งการกันเมื่อวานเองเพราะว่าอะไรเพราะว่านายกรัฐมนตรีประเมินผิดพลาดไงรัฐมนตรีมหาดไทยก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาลูกน้องใครลูกน้องรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยลูกน้องใครก็ลูกน้องอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นใครก็เป็นอนุทินไงเข้าใจยัง
ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับความล้มเหลวของการบริหารรัฐบาลอนุทินรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับพอรัฐบาลอนุทินมาปุ๊บนะอุ๊งอิงถูกเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขมรนะถูกร้องเรียนถูกแจ้งความคดีเอาผิดในข้อหาทรยศชาติมา ถึงยุค นะครับของอนุทินชาญวีรกูลก็ล้มเหลวเชิงการบริหารมุ่งหน้าจะหาเสียงยกย้ายข้าราชการ นะครับแจกเงินเป็นสำคัญรวมทั้งล้มรัฐธรรมนูญปราบโกงเพื่อให้ประโยชน์ของตัวเองมากขึ้น สิ่งที่ตามมาตอนนี้ผมเรียนว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอนุทินกำกับดูแลสถานการณ์ฉุกเฉินเอง นะครับและการกำกับดูแลลักษณะดังกล่าวทำให้ประเทศไม่ได้เข้าสู่สถานการณ์ปกตินะครับในขณะที่ทางริมชายแดนตะเข็บชายแดน บริเวณ ไทยเขมรก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการประกาศกฎอัยการศึกอยู่ การทำงานของรัฐบาลพลเรือนนะฮะตอนนี้ในเชิงสถิติแล้วตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 เป็นต้นมานะครับทางโหราศาสตร์ก็เข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่ากำลังเข้าสู่รัฐบาลพิเศษ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับรัฐบาลพิเศษที่คงจะไม่ได้มาจากนักการเมืองเพราะนักการเมืองตอนนี้ บริหารราชการแผ่นดิน ไม่เป็นอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ที่สำคัญก็มีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่นะครับทางการเมืองตอนนี้ใครจะไปซ้ายไปขวาจะมาล้มรัฐธรรมนูญนะฮะก็จับตามองให้ดีนะครับในขณะที่เกิดน้ำท่วมอย่างหนักนักการเมืองก็ทำเพียงหนึ่งแจกเงินนะครับสองจะล้มรัฐธรรมนูญให้ได้ นะฮะหวังที่จะให้อยู่ยาวที่สุด จะ1เดือน2เดือนนะฮะก็จะอยู่ให้ยาวที่สุดเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับโยกย้ายราชการอย่างเต็มที่ก็เรียกว่าใช้อำนาจแบบหูอีลุยฉุยแฉะ แต่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาของประชาชนได้จะเอาเงินภาษีของประชาชน 2.5 หมื่นล้านบาทไปทำประชามติ เพื่อเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนรัฐธรรมนูญให้ประโยชน์ให้กับตัวเองผมเรียนว่าและเรียนย้ำนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ นะครับทั้งพรกฉุกเฉินที่กำลังประกาศอยู่ตอนนี้นะครับและกฎอัยการศึกที่ทหารก็ทำหน้าที่ 100% การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ ทหารเข้าไปดำเนินการนำโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยราชเลขาสำนักพระราชวังลงมาเองอนุทินก็ค่อนข้างจะเครียดเพราะตัวเองนั้นทำงานล้มเหลวนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ